หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาแกงขนุนเนาะ มีผักชะอม มีขนุน แกงใส่กระดูกหมูเจ้า กระดูกหมูกับอันเนื้อหมูเนาะ น้ำส้มมะขามเปียก พริกแกง มาเจ้าป้าดาวจะเอาหมูมาคั่วกันเนาะ ใส่น้ำมันนิดหนึ่งนะ สักซ้อนซานเนี่ยเจ้า เพราะว่าหมูเนี่ยมันก็ติดมันนี่เนี่ย แล้วสำลักพริก มานะเจ้า แกงขนุนเจ้า แกงขนุน แกงขนุนใส่ดูกหมู ใส่กระดูกหมูกับเนื้อหมูปนกันเนาะ จะคั่วเพียงมันๆได้เจ้า ใส่กระดูกหมูอ่อนเนาะ ซี่โครงอ่อนเจ้า ป้าดาวจะเอามีดยักยักยักตัดถึงชิ้นไม่น้อย จะตัดถึงชิ้นใหญ่นะ เวลาเขากินมันจะได้ง่ายต่ออันการกินเจ้า เอาน้ำปลาร้าใส่ลงไปก็ ใส่สองจ้อนก็พอละ เพราะว่ามันแกงใส่กระดูกหมูเนาะมันจะเหม็น ขอปรุงน้ำมะขามเปียกเลยเนาะเพราะว่าขนุนนี่ป้าดาวต้ม ต้มจุดประสุกแล้วเองนะ ใส่เยอะก็ไม่ได้นะน้ำมะขามเปียกก็เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกิน ขนุนนี่ เวลาแกงเยอะๆถ้ามันเหลือในหม้อ มันจะเปรี้ยวเจ้า เติมเกลือเนาะ ป้าดาวต้มต้มแกงแกงแต่เจ้าแล้วนะนี่นะ ป้าดาวปิดมือถือถ้ามันปิดมือถือมันก็เมินนะเจ้า มานะเจ้ามากินข้าวกับแกงขนุน อยู่ที่ไหนก็ได้กินเจ้า มันเป็นขนุนกระป๋องนะป้าดาวสั่งซื้อมาอย่างกะ นี่ละมันเป็นกระป๋องแบบนี้เนาะสั่งซื้อมาเจ้า ป้าดาวแกงสามกระป๋องนั้นเนี่ย เวลาของเป็นกระป๋องเขาต้องเอามาต้มน้ำทิ้งประมาณยี่สิบนาที ล้างสักสี่ห้าน้ำแล้วกับ ชิ้นไหนใหญ่ก็ตัดครึ่งตัดครึ่ง เอามาต้ม สักยี่สิบนาทีทีนี้ก็ เขาก็เอาออกไปล้างอีก ต้มแล้วก็มาล้างสักสี่ห้าน้ำเพราะว่าผมต้องใส่สารอยู่แล้วเนาะ ล้างอีก ใส่เลย แกงขนุนขนุน แกงใส่กระดูกหมูกับเนื้อหมูปนกันเนาะ ป้าป้าเพิ่งบ่สิกินเจ้าเนี่ยเพราะมันใส่พริกเนาะ กินกับลูกเจ้าสองคน อยู่ที่ไหนก็ได้กินหมดนะเจ้า กับข้าวบ้านเฮา สั่งมากะเจ้า ถึงมันจะแพง ถ้าเฮาชอบกินบ่ต้องไปบ่นมันเนาะ ถ้าอันเฮาก็บ่ได้กินนะเจ้า จะถูกจะแพงก็ซื้อกินเพศเถอะ มันก็เหมือนกันนั่นน่ะ นั่งเครื่องบินไปบ้านมันก็เสี่ยงเยอะกว่าซื้อกับข้าวเจ้า ตั๋วเครื่องบินการบินไทยนี่แพงนะ ไปกลับอ่ะ ชะอมใส่เลย เพราะขนุนมันสุกอยู่แล้วเจ้า ชะอมป้าดาวจะตัดเนาะ มันจะง่ายต่อการกินนี่นะ หน้าหม้อแกงนี่จะแห้งนะ เพราะบ้านนี่กินข้าวสวยเนาะ โอ้หอมหอมเจ้า หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวแต่เนี่ย ผงชูรสใส่เลย ผงชูรสก็แล้วแต่ชอบเนาะ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงขนุนใส่กระดูกหมูเนาะ แกงขนุน ใส่กระดูกหมูค่ะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ